วันนี้ผมจะมาทำเมนูง่ายๆครับ ใครก็ทำได้นะครับ ใส่ไข่สองฟองนะครับ เมนูของผมก็ไข่เจียวตำลึงครับ เมนูสำหรับหน้าหนาวครับ ตอนเช้านะฮะ ตีไข่สองฟองเนี่ย ให้มันขึ้นฟองนะครับ เพิ่มน้ำไปครับ ไข่จะได้ฟู แล้วก็ปรุงรสชาติด้วยรสดีนะครับ ผมใส่รสดีก็ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ใครต้องการเค็มมากหน่อยก็ใส่เกือบๆช้อนฮะ แต่จะใส่เต็มช้อนครับ เดี๋ยวจะเค็ม ตั้งน้ำมันให้ร้อนครับ แล้วเทสโดยการใส่ไข่ดิลงไปก่อนนะฮะ เล็กน้อยนะครับ พอน้ำมันร้อนใช่ไหมครับ ก็เทไข่ลงไปฮะ เกลี่ยไข่ให้ทั่วกระทะนะครับ มันจะได้สุกสุกไวนะฮะพอไข่เริ่มสุกบางส่วนใช่ไหมครับ ก็ตามด้วยตำลึงฮะ โรยลงไปครับ ตำลึงจะค่อนข้างสุกง่ายนะฮะ เมนูนี้ผมบอกว่าค่อนข้างอร่อยเลยนะฮะ ใครมีตำลึงอยากเปลี่ยนแปลงรสชาติของไข่เจียวดูก็ลองใส่ตำลึงนะฮะนี่ครับ ดูนะครับว่าไข่ด้านล่างเริ่มเหลืองหรือยังนะฮะ ถ้าเริ่มเหลืองก็พลิกกลับอีกด้านหนึ่งนะฮะ มาประกบกันนี่ครับไข่เหลือง ผมจะทอดแบบไม่ให้น้ำมันอยู่ในไข่ หมายถึงไม่ให้โดนน้ำมันโดยตรงนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวกลัวมันจะอมน้ำมันนะฮะ ให้ความร้อนจากขอบกระทะก็พอฮะ เพราะตำลึงมันจะค่อนข้างสุกง่ายนะครับ เนี่ยครับ แค่นี้แค่นี้ฮะ แค่นี้ก็สุกแล้ว เสร็จแล้วด้วย คราวนี้ก็รอให้น้ำมันไหลออกจากไข่ให้หมดนะฮะ เดี๋ยวผมจะใช้ส้อมได้ไหมครับ แล้วก็ตักเสิร์ฟ โอเค ยังไงฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ เมนูง่ายๆยามเช้าครับ เพื่อสุขภาพครับ ขอบคุณครับ